ต่อไปจะเป็นคำแนะนำในการปิดเครื่องนะครับ เครื่องนี้ เป็นเครื่อง multifunction มีทั้งปริ้นสแกนในตัวถ่ายเอกสารนะครับ มันเหมือนตัวเครื่องจะเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ การปิดเครื่อง จะต้องมีการ shutdown เพราะว่าในตัวเครื่องมีทั้งฮาร์ดดิสก์แล้วก็มีทั้งเมนบอร์ดนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปิดเครื่องเราต้อง shutdown ทุกครั้งนะครับผมโดยการกดที่ปุ่มนี้ครับ แล้วก็ จะเห็นปุ่มขึ้นมา shutdown restart แล้วก็ cancel นะครับ shutdown คือการปิดเครื่องนะครับ restart ก็คือเวลาเครื่องเกิดมีอาการเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเครื่องนี้ช้า hang หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถกด restart เครื่องได้เพื่อให้เครื่องเริ่มต้นกลับมาทำงานใหม่นะครับ ส่วน cancel ก็คือการยกเลิกในหน้าจอนี้นะครับ เราจะ shutdown ให้เรากดตรงนี้ครับ แล้วก็สังเกตไฟตรงนี้นะครับที่หน้าจอ จะกระพริบอยู่นะครับ ที่เป็นรูปของ พระจันทร์กระพริบอยู่นะครับ รอจนกว่าจะดับนะครับ นะครับเนี่ยไฟดับแล้วนะครับ พอไฟดับแล้วเนี่ยเราปิดสวิตช์ ตรงปลั๊กพ่วงได้เลย เพราะว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยจะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับพอไฟ ที่หน้าจอดับแล้วนะครับ เราก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยครับ หรือจะถอดปลั๊กนี้ออกด้วยก็ได้นะครับ เพื่อ ลดความเสี่ยงที่จะมีไฟตกไฟกระชากนะครับผม ก็ช่วยถนอมเครื่องได้อีกทางหนึ่งสำหรับ